ทั้งตอนนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยวิเคราะห์ตนเอง แล้วเราเรียกมันว่าตัว Business Check Up แล้วก็มันรูปแบบมันก็จะวิเคราะห์ออกมาว่าคุณมีปัญหาด้านไหนนะคะเราก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ ผลของเครื่องมือตัวนี้เข้ามาดู แล้วก็แนะนำบริการต่างๆ ส่งต่อบริการต่างๆ ไปยังหน่วยร่วม รวมทั้งส่งไปให้ที่ปรึกษาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางเกษราพรโกวิทละวากุลค่ะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ บทบาทภารกิจของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีภารกิจอยู่ 2 ด้านด้วยกันค่ะ ด้านที่ 1 ก็เป็นภารกิจในเรื่องของ Back Office นะคะทำหน้าที่ในการวางแผน เสนอแนะนโยบายด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมนะคะ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับนโยบายเทคโนโลยีสารสนเทศของระดับประเทศค่ะ ภารกิจด้านที่ 2 ก็เป็นด้าน Front Office นะคะ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารก็จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางนะคะ ในการให้บริการแก่ SME โดยให้บริการข้อมูลนะคะ แล้วทั้งให้บริการปรึกษาแนะนำเบื้องต้น รวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกในการที่จะนำข้อมูลดังกล่าวไปลงทุนในการดำเนินธุรกิจนะคะ รวมทั้งในรูปแบบของทั้งออนไลน์และก็ onsite ค่ะ ให้บริการผ่านศูนย์บริการธุรกิจอุตสาหกรรมดีพร้อม Business Service Center หรือดีพร้อม BSC นะคะ ซึ่งศูนย์บริการดังกล่าวอะค่ะ มีอยู่ทั่วประเทศ 13 จังหวัดนะคะ
สวัสดีค่ะ สุวิมลจินตวันนะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มบริการธุรกิจสารสนเทศ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ เรามีบริการทั้งหมดนะคะ มีตั้งแต่การให้บริการข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวกับการลงทุน มีการให้บริการปรึกษาแนะนำเบื้องต้น เมื่อผู้ประกอบการเดินเข้ามาที่ศูนย์เนี่ย แล้วผู้ประกอบการเนี่ยสนใจอยากจะดำเนินธุรกิจ ก็มีตั้งแต่บริการข้อมูลให้นะคะ หรือถ้าหากว่ามีประเด็นปัญหา อยากจะพูดคุยกับที่ปรึกษา เราก็จะมีการจัดทีมที่ปรึกษาให้บริการเบื้องต้นณขณะนั้นเลยนะคะ อันที่2เนี่ยนอกเหนือจากการให้บริการเบื้องต้นแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการนะคะ ที่มีประเด็นปัญหาเชิงลึก แล้วอยากที่จะให้ที่ปรึกษาเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือในสถานประกอบการ อันนี้เนี่ยเราก็จะส่งที่ปรึกษาเข้าไปแก้ไขในปัญหานั้นๆ ในสถานประกอบการนะคะ รวมทั้งนะคะเรามีกิจกรรมในเรื่องของการแมทชิ่งด้วย เป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะ โดยมีแพลตฟอร์มดิจิทัล แพลตฟอร์มนี้เนี่ยเราทำความร่วมมือกับทางแพลตฟอร์มของญี่ปุ่น ผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็จะมาโชว์เป็นเหมือน Directory ส่วนผู้ประกอบการญี่ปุ่นที่อยู่ในแพลตฟอร์มก็เข้ามาแล้วก็มาเลือกดูผู้ประกอบการไทย ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันสามารถ match กันได้ ก็จะทำการ matching กันนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีบริการข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจและการลงทุนนะคะ ข้อมูลนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านการลงทุนสถิติต่างๆ รวมทั้งเราทำพวก business idea นะคะสำหรับบุคคลซึ่งต้องการจะดำเนินธุรกิจ คนที่ยังไม่ทราบว่าจะทำธุรกิจอะไรดี อยากจะเข้ามาก็จะมีไอเดีย ให้ดูว่าเราได้ทำพวกโมเดลธุรกิจต่างๆ business idea ต่างๆ เพื่อให้เขาได้ศึกษาได้ดู รวมทั้งเรามีห้องสมุดด้วยนะคะ ให้บริการทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เราเป็นห้องสมุดออนไลน์ที่ให้บริการ 24 ชั่วโมง เราก็มีบริการเชิงรุกด้วย เรามีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่าคลินิกปรึกษาแนะนำนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับออกไปตามงานต่างๆ แต่ว่าณช่วงนี้เนี่ยพอเกิดภาวะโควิดเนี่ยกิจกรรมไอ้ตัวคลินิกเนี่ยนะคะ เราก็ไม่สามารถดำเนินการได้ เราก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นคลินิกออนไลน์แทนนะคะ เราอยากจะเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดนะคะ เป็นโค้ชของผู้ประกอบการและผู้ที่มีความสนใจต้องการจะลงทุน เราหวังว่าทุกคนเมื่อเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยเราพร้อมให้บริการภายใต้คอนเซปต์ที่เราได้วางไว้ก็คือเข้าถึงง่าย เราพยายามที่จะออกมาเป็นในรูปแบบของดิจิทัลช่องทางออนไลน์นะคะ ครบวงจรเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีการส่งต่อเชื่อมโยงบริการให้กับกลุ่มเครือข่ายต่างๆนะคะ รวมทั้งเพื่อให้ผู้ประกอบการเหล่านั้นพร้อมแข่งขัน มีที่ปรึกษา มีข้อมูลในการลงทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของผู้ประกอบการค่ะ